ช่วงนี้ฝนระวังเยอะ
เนี่ย
อืม
อาทิตย์นี้คืออาทิตย์แต่งแบบไม่ค่อยชอบเลย
ทำไมอ่ะ
ฝน
นั่นคืออย่างแรกอะ วันนี้ใช่ไหมแต่ไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่า เธอเขาให้ทำกันเขาให้ทำงานสองงานใช่ไหม เอ้เขาให้ทำงานหนึ่งงานใช่ไหมแล้วไปทักษะภาษาใช่ไหม แล้วแตงทำไม่เสร็จเพราะว่าแตงกำลังหาแบบ ไอ้นี่อยู่อะแบบเหมือนข้อคิดในเรื่องคุณยายอะไรพวกนั้น ในเรื่องในลำนำไม่ก็วรรณคดีเอ้ยไม่ลำนำพาทีวันนั้นอะ แล้วกำลังหาอยู่แต่ไม่รู้ว่า มันคืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แตงก็ทำไม่เสร็จนะแล้วกลายเป็นว่าการบ้านปกติตอนนั้นมีสามหน้า แล้วแตงต้องทำกี่หน้าไปอะ
กินได้
บวกหนึ่งเข้าไปก็เป็นสี่
อืม ทำเสร็จไหมล่ะ
อาจจะ
อืม
อาจจะอะ
อ่ะ ไม่เสร็จ
สี่หน้านั้นที่โรงเรียนแต่ยังไม่ได้ทำที่โรงเรียนเลยอะ
เนี่ย
ก็ติดไอ้ข้อนั้นอยู่หน้า75อะ
ให้มันออกก่อนให้มันออกมาก่อน มันรถกระบะมา
เลี้ยวบ่ มันไม่ตีไฟเลี้ยวหรอก แต่ เร็วๆไปให้หมดเร็วๆจะไปแล้ว
ตรงนี้ได้มีไฟแดงนะ
ว้าว
อืม
โบมีไฟแดงไม่ไหวมารออยู่ตรงนี้แย่ ไฟแดงมันมีได้แต่ไม่คุ้มค่าตรงนี้
แล้วก็ แต่ว่าตรงนี้มัน
ไว้เหนียวยังไม่คุ้มค่าเลย